สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พบกับผมบอ
พบกับรุดครับใน
มรุต
ขุดข่าวเหมือนเดิม
ครับผมวันนี้เรามาคุยกันสนุก
วันนี้เป็น ประเด็นที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเครียดมาก เป็นการตั้งฉายาของรัฐบาลประจำปี 2567
มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เกิดขึ้นมาเป็นประจำทุกๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับสู่เตรียมต้อนรับสู่ปีใหม่นะ
ครับ ใช่
และปี 67 นี้มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายก่ายกอง
ใช่
เขาบอกว่าบรรดาเซเลบในวงการต่างๆเนี่ยมักจะถูกสื่อมวลชนเนี่ย
ครับ
เอามาระดมสรรพกำลังสมองกันแล้วตั้งกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพฤติการที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเนี่ยอะไรยังไงกันบ้างและปีนี้มันมีเรื่องราวที่โจษจันและมีการกล่าวถึงกันบ้างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวงการการเมืองหรือแม้แต่วงการบันเทิงนะพี่รุตนะ
อืม ครับ วันนี้เรามี2วงการ
ใช่
วงการการเมืองก่อนเป็นสื่อสายทำเนียบรัฐบาล
ใช่
นะฮะเขาก็มีมติกัน
ครับ
ทุกปลายปี นี่แหละอย่างปีนี้ก็ออกมาแล้ว
ก็คือนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลน่ะนะออกมากัน
ใช่ ใช่ ครับ
คนแรกหน่อยเป็นไง
เอ้าคนแรกนี่ไม่ใช่ตัวบุคคล เป็นคำว่ารัฐบาล
ทั้งองค์คาพยพ
องคาพยพ
ครับ
ฉายาของรัฐบาลในปีนี้
ครับ ครับ
นะฮะสื่อสายทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเขาตั้งฉายาว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยง
<laughs> อันนี้เห็นภาพอันนี้เห็นภาพ
พ่อเลี้ยง
ครับ
พ่อเลี้ยงที่นี้ด้วยความเป็นพ่อ
ครับ
ของหัวหน้ารัฐบาลยี่ห้อทักษิณชินวัตรนี่นะฮะ
ครับ ครับ
ขึ้นชื่อดีกรีความรักลูกนะฮะไม่น้อยหน้าใคร
ครับ
นะครับทั้งปกป้องเลี้ยงดูอุ้มชูปูทางจนได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำประเทศ
คือตั้งแต่เปลี่ยนโฉมหน้าจากรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินมาสู่รัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ ครับ ใช่
แพทองธารชินวัตร
ฮะ
ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนหนึ่งของบิ๊กแมว
ครับ
คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ฮะ
แน่นอนว่าตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ากลายเป็นโนมินีหรือหลักการบริหารหลังม่านหรือเปล่า
ใช่
คล้ายๆกับภาพบรรยากาศของสมัยจีนสมัยโบราณที่ว่า
โอ้โห นี่
บริหารของซูสีไทเฮา
เรียกว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นที่มี DNA เดียวกันเป๊ะเลยนี่นะฮะจนไม่พ้นเสียงครหารัฐบาลนี้พ่อคิดลูกทำ
ครับ
นี่นะฮะ
ฮะ
และไม่ใช่แค่การเลี้ยงดูลูกในสนามการเมืองเท่านั้นยังลามไปถึงวาทะเลี้ยงมาม่าพรรคร่วมรัฐบาลด้วย <laughs> นี่
<laughs> หลักการเดียวแค่สามก๊กนะ
ใช่
นึกถึงสมัยก่อนของเบ้งไงนะ
เลี้ยงที่บ้านจันทร์สองล่าด้วยนะฮะ
ครับ
จนสะเทือนเลือนลั่นสะท้อน เรียกว่าบท backup ที่ไม่ใช่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองเท่านั้นแต่เลี้ยงรัฐบาลให้เดิน
อยู่ในร่องรอย
นะฮะ อยู่ในรอยด้วย
นะครับก็บอกว่า
สรุปรัฐบาลชุดนี้ได้ฉายาว่ารัฐบาล
พ่อ
พ่อเลี้ยง
เลี้ยง อันนี้ตรงนะเห็นภาพ
แต่เขามีเขาเรียกอะไรนะ
question mark ใช่ไหม
question mark เขา question mark
ใช่ไหม นะครับเอาละอีกคนหนึ่งนะมาถึงจากคุณพ่อแล้ว
ครับ ครับ
ที่ดูแลทั้งรัฐบาลไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียวมาไม่ถึงลูกสาวกันบ้างคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกับฉายาที่ว่าแพทองโพย
โอ้
เกิดขึ้นมาได้อย่างไรพี่รุต
แพ้ทองโพยเหรอ
ล้อมาจากชื่อของท่านนายกคือแพทองธารนะครับเป็นแพทองโพย
ครับ
กับประเด็นดราม่าที่สื่อตั้งข้อสังเกตกัน นะครับก็คือ iPad คู่ใจ
อ่า
โพยยุคไอที
โอ้เมื่อเร็วๆนี้เองเนี่ย
ที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยถือติดมือได้ทุกที่ทุกทางเป็นภาพของสัญลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ประจำตัวไปแล้วด้วยการพกโพยเครื่องเดียวอ่านจดโหลดข้อมูลเสร็จสรรพ
อ่า ครับ อ่า ครับ โอ้โห
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความเหมาะสมหรือไม่เมื่อยกขึ้นอ่านระหว่างพบกับผู้นำแขกต่างชาติ
ครับ อ่า
และนำมาซึ่งกลายเป็นประเด็นตอบโต้เผ็ดร้อนกับบนโลกโซเชียลออนไลน์เลยชาวเน็ตก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยนะ
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ยังมีการตอกย้ำแบบต้องบอกว่า no สน no care ด้วยภาพชู iPad คู่ใจอีกด้วย ฉันโตมากับ iPad
ไม่สนใคร <laughs>
<laughs> ระหว่างที่มีการร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ครับ
หรือแม้แต่ภาพการยก iPad ขึ้นมาอ่านแถลงข่าวการระบายน้ำภาคเหนือลงสู่แม่น้ำโขงกระทั่งถูกวิพากษ์วิจารณ์ต้องบอกว่าโจ่งครึ่มกันเลยว่าได้ครับ
อืม
นะ
นี่ก็เรียกว่าฉายาอีกครั้งดิ
นี่ แพทองโพย
ทองโพ ของนายกอุ๊งอิ๊ง
ผู้นำประเทศผู้มากับโพย
<laughs> อ่า ฮะ
คิดเองไม่เป็นต้องมีโพยมาช่วย
ครับ ครับ
นะครับ
เอามารองนายกรัฐมนตรีกันบ้างและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัย
อ๋อ ครับ
ได้รับฉายาสหายใหญ่ใส่บุตร
<laughs>
บุตรนี่คือรองเท้าใช่ไหม
รองเท้าบูท
รองเท้าบุตรนะ
เกี่ยวโยงกับทหารไงสายทหาร
ถือว่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งที่ติดโผได้รับฉายาไม่ขาดสหายใหญ่นะฮะในเหตุการณ์ 6 ตุลาปี 19 วันนั้นสู่บิ๊กอ้วนแห่งกองทัพไทยในวันนี้
ครับ ครับ
ปรับโฉมกุนซือการเมืองนะครับมายกมือตะเบะ
อย่างนี้
เสื้อตึงเป๊ะใส่ท็อปบุต
ยึด
นี่
อย่างนี้เลย
นะฮะ นั่งเก้าอี้กลาโหมจากที่เคยอยู่กันคนละฝั่งวันนี้นะครับต้องมาคุมบังเหียน
ครับ
บังเหียน
<laughs> บางเหงียน
มาทำงาน
โอ้
ร่วมกับเหล่าทหาร
นี่คุณเล่นมุกป่ะเนี่ยบางเหงียนเนี่ย <laughs> เป็นทั้งบังเป็นทั้งเหงียนเลยนะตกลงสัญชาติไหน
ไปเวียดนามแล้ว ส่งท้ายปีเรียกว่าจับมือท็อปบูทนะฮะพากันลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมและยังรับบทหนักถึงหนักมากคอยระวังหลังให้กับนายกอิง
ครับ นี่
อีกด้วย
เห็นไหมเขาบอกแล้วอะไรก็แล้วแต่พอเหตุการณ์ผ่านพ้นไปเนี่ย
นี่ ครับ
เขาบอกว่ามัน
ตอนแรกนี่ท่านถูกอันนี้นะต่อต้านนะ
ใช่มันไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูที่แท้จริงนะ
ว่า มาเหมาะไหมมานั่งกระทรวงกลาโหม
ใช่ไหม
ว่าการด้วย
ศัตรูถาวรไม่มีมิตรแท้จริงๆมันไม่มีวงการเมืองมันเป็นอย่างนี้นี่แหละครับพอเป็นถ่ายสายเลือดเนี่ยมันก็ผลประโยชน์มันเอื้อกันอยู่ใช่ไหมสุดท้ายก็มาเป็น
ครับ ใช่ อ่า
backup ให้กับนายกอุ๊งอิ๊ง
ครับ ครับ
นะครับ
อ่า
อีกท่านหนึ่งครับก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญ
อ่า ครับ
วงการเมืองไทยในเวลานี้พี่หนูของเรา
อ่า
คุณอนุทินชาญวีรกุล
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งและดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ฉายาคือภูมิใจขวางท่านอยู่ภูมิใจไทยไงแต่ขวางเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ไปขวางอะไร
อ่า เออ
เกิดขึ้นมานอกเหนือจากตำแหน่งรองนายกแล้วเนี่ยคนที่3ยังคงสวมหมวกของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอีกด้วย
ครับ
คือทำงาน3เดือนในรัฐบาลแพทองธารหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสร้างสีสันอย่างมากทีเดียวสำหรับพี่หนู คุณอนุทินเนี่ยนะครับจากบุคลิกแล้วก็สไตล์การพูดหยิกแกมหยอกมาตลอด
อ่า
พร้อมกับสโลแกนของตัวท่านเองที่ขอทำงานไม่ขัดแย้งใครด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่านับตั้งแต่ลงมาลงร่วมหัวจมท้ายลงเรือร่วมรัฐบาลด้วยในคราวนี้นะครับก็กลายเป็นว่ามีการยกมือคัดค้าน
ครับ
ทั้งเรื่องของการร่างกฎหมายสกัดรัฐประหาร
อ่า
ของสสพรรคแกนนำทั้งหลายล่าสุดครับโหวตสวนร่างพรบประชามติเห็นต่างจากพรรครัฐบาล ต้องจับตาบทบาทนี้ครับจากรัฐมนตรีคุณหนูนี่ครับพี่หนูของเราจะปลดปล่อยของในการโชว์ลีลาสร้างผลงานให้ประทับจิตประทับใจได้อย่างไรกันต่อไปในปีหน้าฟ้าใหม่68ด้วย
อ่า
นะครับ
เอามารองนายกคนต่อไป
ครับ
นะครับท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วย ก็ได้รับฉายาพีระพัง
<laughs> นี่ล้อมาจากชื่อท่านนะพีรพันธ์
โอ้โห อันนี้หนักเลยพีรพันธ์
พีรพังนะ
เขาเรียกว่าพังอุดมการณ์จากพรรคขั้วตรงข้ามชินวัตร
ครับ ครับ
ตกลงปลงใจมาจับมือร่วมรัฐบาลนายกอิงคว้าเก้าอี้รัฐมนตรีคุมกระทรวงใหญ่
อืม อืม ครับ
และถูกคาดหวังจะมาแก้ปมเรื่องพลังงาน
ครับ
ให้กับชาวบ้านได้ใช้น้ำมันถูกลง
ครับ
เจ้าตัวยังหมายมั่นปั้นมือประกาศแก้กฎหมายหรือโครงสร้างภาษีน้ำมันด้วย
ครับ
จนเปลี่ยนหัวหน้ารัฐบาลแล้วก็ยังไม่ชัดเจน
อืม อืม
หรือจะซุ่มทำเงียบๆงานนี้ครับคุณผู้ชมครับสังคมช่วยลุ้นจะทำได้ทันรัฐบาลนี้หรือจะพังพับไปก่อน
โอ้โห
ส่วนงานด้านการเมืองยุคหัวหน้าพี
งาน ครับ
คุมบังเหียนรวมไทยสร้างชาติ ดูยิ่งโลโปรไฟล์จัดกิจกรรมพรรคได้เงียบกริบตามสไตล์
วันนี้ อันนี้สื่อทำเนียบบอกมานะไม่ใช่เราบอกนะ
ใช่ จนเกิดกระแสข่าวรอยร้าวภายในถูกจับจ้องถึงสัมพันธภาพกับลูกพรรคจะกอดคอรักกันนานแค่ไหนอันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้
ครับ <laughs> ครับ มาถึงพี่วีของผมหน่อย
ครับ
คนนี้เนี่ยก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านคุมเป็นเจ้ากระทรวงของยุติธรรมอยู่
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฉายาก็คือทวี IP ย่อมาจากทวีบวกกับ VIP
อ่า
เรื่องนี้ไม่ได้มาแบบโชคช่วยฉายานี้มาจากอย่างไรคือเป็นการล็อกเป้าคุมเก้าอี้กระทรวงยุติธรรมเรียกได้ว่าเลื่อยขาเก้าอี้ไม่มีสั่น
ครับ โอ้โห
ไม่บอกก็ทราบเลยนะครับว่านายใหญ่ไว้ใจแค่ไหน
เออ
สนิทสนมกับทางพี่แมวของเรา
ครับ
นะครับอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ
อ่า
นับตั้งแต่ภารกิจพานายใหญ่กลับคืนสู่มาตุภูมิที่บ้าน
ครับ
ถึง EP 2 ส่งนายใหญ่ขึ้นชั้น 14 ครองเตียง VIP แทนนอนเรือนจำถึงได้พักโทษไป
อ่า
ทำให้สังคมมองว่านี่เป็นนักโทษ VIP ต่อเนื่องที่เร่งออกระเบียบคุมตัวนอกเรือนจำเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด
อืม
แทรกเตรียมปูทางสำหรับ VIP หญิงตามรอยพี่ชายอันนี้พูดถึงนายกปูอดีตนายกเหมือนกัน
ครับ
ครับคุณยิ่งรักษณ์ชินวัตรเหมือนกันเมื่อเดินทางเข้าตาพันตำรวจเอกทวีน่าจะถือบัตร
อ่า
VIP ยึดเก้าอี้รัฐมนตรีไปอีกยาวๆเลยครับพี่น้องครับนะครับ
เอาต่อมา คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านนี้ได้ฉายาว่าประชาธิเป๋
อันนี้ก็มาจากพรรคของท่านเองนะประชาธิปัตย์นะ
ประชาธิปัตย์
ก่อนหน้านี้เคยประกาศมาแล้วว่าฉันจะไม่ขอร่วมวงศาคณาญาติกับคู่แข่งตลอดกาลอย่างพรรคเพื่อไทยประชาธิปัตย์นี่จะบอกว่าเป็นสสส่วนใหญ่แล้วมาจากเสียงใต้นะ
ครับ ครับ ก็เรียกว่าแปะยี่ห้อประชาธิปัตย์นะรั้งตำแหน่งหัวหน้าพรรคประกาศพาค่ายนะฮะสตอกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนี่นะฮะไปไปมามาเรียกว่าพลิกหนีบทฝ่ายค้านไม่ติดอดีต
ครับ
ไม่ฟาดฟันทางการเมืองกลืนอุดมการณ์คู่ปรับ
ครับ
นับทศวรรษกับเพื่อไทยกระโดดมาร่วมรัฐบาลเดินเป๋จากเส้นทางอุดมการณ์กว่า70 ปีจนได้ตั๋วคุมงานกระทรวงใหญ่เป็นรัฐมนตรีว่าการด้วยแต่ผลงานได้เห็นเขาแค่ลางๆยังไม่ชัดเจน
<laughs> ยังไม่ชัดเจนนะก็จะบอกว่ารัฐบาลของอุ๊งอิ๊งเนี่ยทำงานได้ยังไม่ครบเทอมดีเพราะฉะนั้นนี่ต้องรอดูต่อไปเนี่ยนี่คือการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่ต้องดูอย่างไร
ครับ ครับ ยังมีต่ออีก
ยังมีต่ออีกนะ อีกคนหนึ่งนี่ก็คือนี่ครับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกับเจ้าของฉายาว่าร่วมวงเล็บเพื่อไทยอ้างชาติไม่ใช่รวมไทยสร้างชาตินะเป็นรวมเพื่อไทยอ้างชาติ
ครับ ครับ อ้าง อ้างนะ
อ้างนะคืออ้างเอาชาติมาก่อนประมาณอย่างนี้นะครับเรื่องจริงเรื่องฝันทำเอาบรรดาแม่ยกนี่แทบจะไม่เชื่อกับสายตาเลยครับคุณผู้ชมครับว่า
ครับ ครับ
ขิงเอกนัฏเนี่ยพี่ขิงเนี่ยนะครับ
ครับ
คีย์แมนของรทสชเนี่ยต้องออกมายอมทำเพื่อชาติประกาศร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยคู่ปรับตลอดกาลเพื่อเคลียร์ประเด็นคุณสมบัติคนเคยมีคดี
เออ ครับ อืม
ก่อนที่จะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีแบบใสๆ
ใช่
ภายใต้การนำของคนชินวัตรนะครับลั่นว่าในใจนั้นไม่คิดลบไม่เคยลืมอดีตก่อนจะยกวาทะเด็ดก็คือต้องทำงานโดยคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักก่อน
ครับ
ถ้าคิดถึงบ้านเมืองก็ทำงานร่วมกันได้นี่นะครับบอกว่าอย่างนี้เลยทิ้งอดีตไว้ข้างหลังก่อน
ครับ
เร่งโชว์ผลงานเดินเครื่องกวาดล้างโรงงานเถื่อนสารเคมีอันตรายให้เข้าตาพี่น้องประชาชน
โอ้โห
โอ้โหทำลายกันยังไงไม่ทราบฮะแต่ว่ายังมีสารเคมีโรงงานระเบิดอยู่เยอะเลยนะล่าสุดที่ระยองใช่ไหม
นะ ใช่ ใช่
<laughs> ทำลายยังไงไม่ทราบ
ต่อมาพี่บอมฮะ คุณจิรพรสินธุไพ
ครับ
ท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับฉายาจิราพล
ครับ พอลอ๋อ
จิราพล
คุณนะบอสป่ะบอสพอลไหม
จิราพล
ครับ
นะจากสสรุ่นใหม่ดาวเด่นในสภาพูดจาฉะฉาน
ครับ
ถูกคาดหวัง จะเฉิดฉายเมื่อนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีและก็ท่านยังช่วยปรับโฉมงานของรัฐบาลด้วยเพราะว่าคุมเก้าอี้ทั้งสื่อรัฐสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบแต่งาน
สคบ
เดินไปเนิบๆไม่ค่อยหวือหวา
ครับ
สังคม มาถึงบางอ้อว่ารัฐมนตรีน้ำคนนี้เนี่ยนะนั่งคุมสคบจากคดีดังดิไอคอนกรุ๊ปและบอสพอลถึงได้จังหวะโชว์ผลงาน ทั้งที่ขึ้นชั้นรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปลายรัฐบาลเศรษฐาแล้ว
ครับ
จนถูกตั้งคำถามเรื่องการทำงานขึ้นปีใหม่จะเร่งเครื่องไปต่อ หรือจะพอใจจะทำงานเงียบๆแบบ slow life แบบนี้
<laughs> ครับก็ยังไม่ได้คืบหน้าสักทีนะว่าจะจบลงอย่างไรกลายเป็นมหากาพย์แบบนี้
ครับ ใช่ ครับ
นะครับส่วนกลุ่มรัฐมนตรีที่บอกว่าเป็นรัฐมนตรีรมต.โลกลืมก็มีใครบ้างพิรุธคุณผู้ชมก็มีทางคุณสุชาติชมกลิ่น
ใครบ้างเอ่ย ครับ
รัฐมนตรีช่วยนะครับรมช.กระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็ยังมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
ครับ
รัฐมนตรีศึกษาธิการ รวมไปถึงคุณณพินทร์ศรีสารพางเป็นรมช.พาณิชย์อีกท่านหนึ่ง
โอ้โห
ทั้ง3ท่านนี่นะครับมีบทบาทได้คุมกระทรวงเกรด A เลยนะกระทรวงใหญ่ๆทั้งเรื่องของการค้าแล้วก็การศึกษา
อืม
ผ่านเก้าอี้รมต.ที่เป็นประตูปูทางสร้างงานให้โดดเด่นได้แต่ผลงานทั้ง3เดือนในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยกลับไม่เปรี้ยงปร้างจะบอกว่าเงียบกริบ
ครับ อืม
จนประชาชนเรียกหาให้สตาร์ทเครื่องใหม่ตีปี๊บผลงานรับศักราชใหม่68สลัดครม.ข้อครหารัฐมนตรีที่โลกลืม
โอ้โห
แล้วจะบอกว่าคุมกระทรวงใหญ่เป็นเจ้ากระทรวงใหญ่แต่ผลงานไม่ได้เข้าตากรรมการทำอะไรกันอยู่ใช้ชีวิตแบบ slow life กันหรือยังไงไม่ทราบนะครับ
ครับ มาที่วาทะแห่งปีหน่อยคุณผู้ชมครับ
ครับ
วาทะแห่งปีนะฮะของรัฐบาลชุดนี้เขามีวาทะเหมือนกันเขาได้รับฉายาว่าสามีเป็นคนใต้
ครับ
อันนี้ใครพูด
<laughs> มันมีประเด็นผู้นำประเทศเลยครับ
ก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี
ครับ
ได้ให้สัมภาษณ์ในระหว่างการลงพื้นที่ติดตามการฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อ1
เชียงราย
ธันวาคมที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งถูกตั้งคำถามจากสังคมเปรียบเทียบการลงพื้นที่เพื่อฟื้นฟูภาคเหนือของนายกแต่อาจละเลยพี่น้องภาคใต้ขณะนั้นน้ำท่วมอยู่
ครับ โอกลายเป็นกระแสดราม่าเนี่ยห่วงใยชาวเหนือแต่ชาวใต้ไม่เหลียวแล
นายกอิง ก็เลยชี้แจงย้ำหนักแน่นไม่ได้ละเลยคนใต้ด้วยประโยคที่ว่าโอ้คำว่าละเลยภาคใต้สามีเป็นคนใต้ครอบครัวสามีเป็นคนใต้ถ้าละเลยคนใต้ก็จะไม่รักคนใต้แบบนี้หรอก
จะแต่งงานคนใต้ทำไม
แต่งงานคนใต้ไม่ได้นะคะยืนยันคำตอบจากใจไม่ได้เลือกปฏิบัติกับประชาชนภาคใต้เพราะนายกเป็นของคนทั้งประเทศ
ครับ อืม
นี่นะฮะ
โอ้โหคือคำตอบของนายกเนี่ยยังไม่ใช่เหตุผลที่ตรงใจชาวโซเชียลเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ว่าจะถูกตั้งข้อสงสัยว่าเหตุที่ไม่ลงใต้เพราะว่าภาคใต้ไม่ใช่ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย
ครับ ใช่
ไร้ที่นั่งสสมานานมากเลย
ครับโอ้โห
ถึงกับถามย้ำๆขอฟังชัดๆจะลงใต้กันเมื่อไหร่ครับพี่น้องครับกระทั่งท่านนายกเองนะกลับมาเยือนประเทศมาเลเซียช่วงฝนเทภาคใต้รอบ2 ก็เลยเปลี่ยนใจบินลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ โอ้โห
แล้วก็สุราษฎร์ธานี2จังหวัดใหญ่
ครับ
ช่วงวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมานะจากที่ตั้งใจจะลงไปในช่วงการฟื้นฟูนะครับก็ขึ้นศักราชใหม่ครับหัวหน้ารัฐบาลประกาศโอกาสไทยทำได้จริงเป็นคำมั่นที่ประชาชนตาดำๆคงต้องติดตามกันยาวๆต่อไปเลยครับ
นี่ก็คือทั้งหลายทั้งมวลนะฮะในการตั้งฉายาของสื่อของทำเนียบรัฐบาล
ครับ ครับ
ก็ถือว่า
นะครับ
จะมีแบบนี้ทุกปี
ใช่
นะฮะ ก็ครบนะครบ
จริงๆแล้วมันมีหลายวงการนะมันมีวงการกีฬาวงการเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจอะไรก็ด้วยเหมือนกันนะวงการการเงินการลงทุนก็มีด้วยเหมือนกันฉายาเหล่านี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีโอกาสต่อๆไปคงจะมาไล่เรียงให้ฟังกันแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มพอหอมปากหอมคอเรื่องของฉายาคนวงการการเมืองที่นำเล่าสู่กันฟังเป็นการบทส่งท้าย ปีเก่า 67 นี้ไปถึงปีหน้าฟ้าใหม่ 68 ว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปด้วย
ครับ
นะครับ
วันนี้บอมรุดขุดข่าวลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ